สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำของแถมฟรีจาก Gift Card ค่ะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะทุกคนเป็นของสุดพิเศษค่ะ ที่ไม่สามารถรับได้นะคะในเดือนอื่นอีกแล้วนะ อันแรกค่ะทุกคนจะเป็นหมวกต้นไม้ค่ะ โดยเขานะคะจะเป็นรากไม้ค่ะติดอยู่ที่หัวนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นแบบว่าใบไม้นะคะเล็กๆน้อยๆค่ะ อยู่ที่ปลายต้นไม้นั่นเองค่ะทุกคนอันนี้สวยนะคะแล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษที่อลังการมากๆค่ะ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้ทุกคนเขามีชื่อว่า Hedge Witch Hat นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยสวยนะคะแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะต่อมาค่ะทุกคนชิ้นที่สองนะคะจะเป็นปลาหมึกค่ะ เป็นน้องปลาหมึกนะคะที่น่ารักมากๆค่ะ โดยตรงหัวเขาเนี่ยเขาจะมีเหมือนว่าเป็นหูนะคะทุกคนอยู่ที่ด้านซ้ายด้านขวาด้วยค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นหูหรือเป็นปีกอะไรแบบนี้ค่ะน่ารักมากๆนะคะ เจ้าปลาหมึกอันนี้เนี่ยก็เป็นของนะคะที่รับได้เนี่ยเฉพาะเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ โดยเขานะคะจะมีชื่อว่า Cuddling Cuttlefish Hat ค่ะ อันนี้นะคะก็สวยค่ะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะ จะเป็นฟองอากาศค่ะลอยออกมาที่ด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนสำหรับชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นฮูฉลามค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะมีฟันนะคะ เป็นเขี้ยวเนี่ยที่น่ากลัวมากๆนะคะ แล้วก็มีความสมจริงค่ะ ของผิวฉลามนั่นเองนะคะ โดยชิ้นนี้นะคะเขาก็จะมีชื่อว่า Greedy Great White Hat ค่ะ ใครที่ชอบฉลามนะคะ อันนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจไอเทมเหล่านี้เนี่ย ไอเทมเหล่านี้นะคะเป็นของแถมฟรีจาก Gift Card ค่ะ ทุกคนนะคะสามารถรับได้จากการซื้อนะคะ แล้วก็นำโค้ดเนี่ยไป redeem ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นทุกคนนอกจากที่เราเนี่ยซื้อโค้ดมาแล้วนะคะ เราได้ไอเทมเหล่านี้เราก็จะได้รับ Robux ไปด้วยค่ะ ตามจำนวนนะคะที่เขาเนี่ยกำหนดเอาไว้เลยค่ะ โดยเรานะคะมีร้านมาแนะนำค่ะจะเป็นร้านนี้เลยนะคะ มีชื่อว่า BloxCodeTH นั่นเองค่ะ ใครสนใจนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์เว็บไซต์ของเขานะคะไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้านะคะ แล้วก็ชมสินค้ากันได้เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ